สวัสดีครับ วันนี้ หนึ่งร้อยแปด Story ได้รวม สิบ นางเอกดังที่เกิดเดือนกันยายน มาให้ทุกท่านได้ชมกัน จะมีดาราสาวคนไหนกันบ้างที่เกิดในเดือนกันยายนไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่นางเอกสาวหน้าหวานอย่างสาวนุ่นวรนุช เธอนั้นเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปัจจุบันเธออายุ สี่สิบ ปีแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชม ต่อกันที่นางเอกสาวคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างคุณแม่เจนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร เธอนั้นเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปัจจุบันเธออายุ สามสิบเก้า ปีนั่นเองครับ มาที่นางเอกสาวมากความสามารถอย่างสาวพลอยเฌอมาลย์ เธอนั้นเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปัจจุบันสาวพลอยอายุ สามสิบแปด ปีแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชม ไปต่อกันที่นักแสดงสาวคุณแม่ลูกสองอย่างคุณแม่กุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์ เธอนั้นเกิดเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปัจจุบันเธออายุ สามสิบสอง ปีนั่นเองครับ มาต่อกันที่นางเอกสาวกรีนอัษฎาพร เธอนั้นเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปัจจุบันสาวกรีนอายุ สามสิบเอ็ด ปี ถัดมาที่นางเอกสาวมิวนิษฐา เธอนั้นเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปัจจุบันสาวมิวอายุ สามสิบ ปีแล้วนั่นเอง ถัดมาต่อกันที่นางเอกสาวเจ้าบทบาทอย่างสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก เธอนั้นเกิดเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปัจจุบันสาวใบเฟิร์นอายุ ยี่สิบแปด ปีนั่นเอง มาที่นางเอกสาวริชชี่อรเณศ เธอนั้นเกิดเมื่อวันที่ หก กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปัจจุบันนางเอกสาวคนนี้อายุ ยี่สิบหก ปีแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชม ไปต่อกันที่นักร้องและนักแสดงสาวแพรวาณิชาภัทร เธอนั้นเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปัจจุบันสาวแพรวาอายุ ยี่สิบห้า ปี ปิดท้ายกันที่นักแสดงสาววัยรุ่นที่กำลังมาแรงอย่างสาวนาราเทพนุภา เธอนั้นเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบันสาวนาราอายุ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นเองครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ